สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพิงเกตสายแบ๊วกันอีกแล้วนะคะ หรือว่าอีบ้าคนนี้อีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็มีของเล่นจากไดโซทุกอย่าง 60 บาทนะคะ ที่เมื่อคราวนั้นไปมานานแล้วแหละ ไปกับพี่พิมพ์พี่ปุ้ยนะคะ ไปเจอเซตนี้มานะคะ เซตผลไม้ เซตผลไม้ หั่นได้นะคะ นี่ก็มีแตงโม มีสตรอเบอรี่ มีสับปะรด แล้วก็มีมีดกับเขียงให้นะคะ เซตนี้ก็ 60 บาทเลยทีเดียวนะคะ เราลองมาแกะกันดูนะคะ วันนี้เสียงอาจจะแบบว่าแหบๆเครือๆหน่อยนะคะ ก็ไม่สบาย สินค้าชิ้นนี้นะคะ ซื้อมาตั้งแต่ต้นปีนะคะ ยังไม่ได้ตั้งแต่ยังไม่มีโควิดระบาดนี่ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ก็ แหวะออกมาได้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ สตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขียง มีด เดี๋ยวลองหั่นสตรอเบอรี่นะคะ ให้ดู ปึ๊บ โอ้โหกระเด็นไกลมาก นี่นะคะสตรอเบอรี่ของเรา ประกอบไว้เหมือนเดิม อย่างที่สี่ต่อมาก็คือ โอ้ นี่มันบักแตงโม <laughs> บักแตงโมของเรานั่นเองนะคะ นี่ นะ นี่เลย หั่นได้เหมือนเดิม กระเด็นไกลไกล ไกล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 จริงๆเลยโอ้โหข้างในนะคะ ด้านในนะ นอกจากมีขาวๆนี่ก็คือตีนตุ๊กแกนะคะ แปะอยู่แล้วก็จะมีเม็ดๆแบบนี้ด้วยอุ้ยเหมือนของจริงเลยทุกคนนะคะ นี่ประกอบไปเหมือนเดิม ฟึบ นี่นะคะก็จะเป็นแตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตๆรสหวานเฮ้ย อะไรเนี่ย ต่อมานะคะ ก็จะเป็น อะไรเอ่ย สับปะรด <laughs> กินก็จิ้ม เออมีกินก็จิ้ม เออ จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเจ๊ ไม่หรอกมั้งนะ นี่นะคะ ผ่าได้เหมือนเดิมนะคะ นี่ อย่างต่อมาก็คือ ว้าว หมดแล้วนะคะ แผงมัน <laughs> นะคะ โอเค นี่ ได้มาทั้งหมด 3 ลูกนะคะ สับปะรด แตงโม และ ก็สตรอเบอรี่นะคะอ่ะใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์และช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้อีบ้าคนนี้ด้วยนะคะ อีบ้าคนนี้จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย